สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกพู่ระหงส์สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆอีกแบบหนึ่งนะคะ มือใหม่ก็ทำได้นะแบบประหยัดริบบิ้นโดยริบบิ้นกากเพชรใสนะคะ นี่นะ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆกันเลย เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะ จะมีกรรไกร เหรียญ ริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตา ที ดับเบิลยู นะ เป็นกากเพชรใสเบอร์สอง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาว สามสิบ เซนติเมตร รวบมารวมกัน พับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน สิบ เซนติเมตร จะได้แบบนี้นะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไปแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา เราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้งสี่เส้น แล้วก็จะเอาด้านกากเพชรไว้ด้านนอกทั้งสี่เส้นนะ เส้นที่หนึ่งก็จะสวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองสวมด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สี่กดตรงรอยพับ แล้วก็สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่ง เปิดออก ดึงเอาเส้นที่สามออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้งสี่ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งสี่ด้าน กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะ ทั้งสี่ด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งสี่ด้านอีกครั้ง กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ดีจะจับเอาริบบิ้นพับลงมาด้านล่าง แล้วก็ม้วนจากขวามาซ้ายให้เป็นกรวยแบบนี้นะ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐานนะคะ ด้านในนะ ริบบิ้นจะออกมาฝั่งด้านขวามือ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ นี่นะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีก็จะจับริบบิ้นเส้นนี้นะคะฝั่งด้านขวามือจับริบบิ้นม้วนกลับไปด้านหลังแบบนี้เสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงฐาน หลังกลีบนี้นะคะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะพร้อมจับกลีบไปด้วยเลยนะ นี่นะคะจะได้แบบนี้ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็จะมาไล่จับทุกกลีบทุกเส้นเลยนะคะให้เข้าที่สวยงามอีกครั้งหนึ่งนะ นี่นะคะพอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วเสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นกันนะของลีลีจะตัดให้อยู่ในลักษณะนี้นะคะแล้วแต่ชอบกันเลยนะว่าจะตัดแบบไหนนะคะแล้วแต่ชอบกันเลยค่ะนี่นะดูความสวยงามกันเลยนะคะนี่นะคะ ลีก็จะตัดให้ได้แบบนี้ทั้งสี่ด้านเลยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ สวยงามน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่นะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบไม่ง่ายของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกพู่ระหงส์สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆอีกแบบหนึ่งนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ